สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาเยือนจังหวัดอุดรธานีนะคะ เมืองแห่งธรรมชาติสวยงาม แล้วก็เป็นเมืองแห่ง ธรรมะ สุดยอดเลย วันนี้พามาแซ่บกับการกินอาหาร ทานอาหาร ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรอำเภอเมืองนะคะ ร้านตำแซ่บ อุดรสาขา 2นี่ มาเลยเราก็เปิดด้วยต้มยำกุ้งและหมู3ชั้น น่ากินมากตำวันนี้เราสั่งตำปูปลาร้าและตำกุ้งสดน่ากินมาก ไก่ย่างก็สดมากๆน่ากิน เห็นไหมนัวมากฉ่ำเลยเนื้อฉ่ำๆน่ากินมากมาเรามาลงมือกันกุ้งตัวโตๆเห็นน้ำลายไหล คำแรกจวบโอ้ยฟินเวอร์ เยี่ยมเลยค่ะ มา รสชาติสุดยอด อาหารเมนูที่ชื่นชอบมากไขมันล้วนๆแต่ชอบ คอหมูย่างอร่อยค่ะแนะนำนะคะร้านนี้ ตำแซ่บสาขา 2เมืองอุดรค่ะ ได้ยินมานานแล้วต้องมาสักครั้งหนึ่ง เรามาตามคำเรียกร้อง อร่อยมากค่ะ กินไปเพลินไป เราก็ไม่สนใจอะไร กินอย่างเดียว อาหารสุดยอดค่ะ เนี่ยส้มตำ แนะนำนะคะบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อย คนที่นี่ก็ใจดี ธรรมชาติก็สุดยอด และที่สำคัญเป็นเมืองแห่งธรรมะ ที่สุด เจอกันรอบหน้านะคะบ๊ายบาย